ว่าทำไมลูกสาวมหาเศรษฐี จึงได้ไปคบกับบาร์เทนเดอร์จนๆคนนั้นกัน แล้วทำไมเธอถึงต้องอดทนให้เขาทำร้ายเธอ โดยแท้จริงแล้วมันมีอะไรกันแน่ แล้วทำไมถึงไม่เปิดเผยความสัมพันธ์กันล่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแบ่งปันกันเรื่อง ความรักข้ามประเทศที่อาจถึงชีวิต เมืองหนึ่งของอังกฤษ ประเทศเวลส์ เมืองหลวงคือเมืองคาร์ดิฟ เป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ 9 ของอังกฤษ มีพื้นที่ 140 ตารางกิโลเมตร มีประชากร 35 ล้านคน ในพื้นที่ของคาร์ดิฟเต็มไปด้วยทรัพยากรถ่านหิน จากศตวรรษที่ 20 ได้มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ แถมยังเป็นเมืองท่าที่ดีที่สุดในยุโรปอีกด้วย แถมที่นี่ยังมีมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ถึง 100 ปี 3 แห่ง 1 คือมหาวิทยาลัยคาร์ดิฟ 2 คือมหาวิทยาลัยคาร์ดิฟเมโทรโพลิแทน 3 มหาวิทยาลัยเวลส์ ผู้คนมากมายจากทั่วทุกมุมโลก ได้มาอาศัยที่มหาวิทยาลัยพวกนี้ในคาร์ดิฟ ทำให้ที่นี่เปลี่ยนไปเป็นแหล่งรวมตัวของวัยรุ่น ในปี 2012 เด็กหญิงบ้านรวยคนนี้ได้เรียนที่คาร์ดิฟ แต่เมื่อเธออยู่ปี 4 นั้น เธอกลับไม่ได้จบดังหวัง เวลา 8:30 น.ช่วงเช้าของวันที่ 19 สิงหาคม 2016 มีสายฉุกเฉินของคาร์ดิฟ 999 มันคือสายเร่งด่วน โทรมาโดยวัยรุ่นชายคนหนึ่ง เขาได้บอกตามสายมาว่า เมื่อวานเขาได้ทะเลาะกับแฟนสาวของเขา ในตอนนี้แฟนสาวของเขานั้นแย่มากแล้ว หายใจลำบาก เขาได้ลองทำ CPR แต่ก็มีปฏิกิริยาตอบรับเพียงเล็กน้อย และไม่กี่นาทีหลังจากนั้น ก็ได้มีแพทย์มาถึงที่คอนโด ELY 129 พาเธอไปส่งโรงพยาบาลโดยด่วน หลังจากนั้นตำรวจจึงมาในที่เกิดเหตุ ตำรวจได้ทำการสอบสวนกับเรื่องที่เกิดขึ้น ผู้ชายคนนี้ก็พูดเพียงแค่ว่าเขาทั้งสองนั้นได้ทะเลาะกัน ก็เพราะว่าผู้หญิงนั้นนอกใจเขา ตำรวจจึงรีบจับกุมชายหนุ่มผู้นั้น และระบุตัวตนของผู้เสียชีวิตได้ในไม่ช้า เหยื่อมีชื่อว่า BCC เธอเกิดเมื่อปี 1992 ที่เจียงซู หนานจิง เธอเป็นลูกสาวของบีกัวเซียง ประธานของไชน่าลานเหินกรุ๊ป บีกัวเซียงมีทรัพย์สินทั้งหมด 67 ล้าน อยู่ในลำดับที่ 548 เพื่อที่จะต้องสืบต่อกิจการของพ่อนั้น ซีซีและพี่ชายบีเจ๋อซุน จึงได้มาศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษในปี 2007 ซีซีได้เริ่มเรียนที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งก่อน ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยม ในปี 2009 ซีซีอายุ 19 ปี เธอได้คบกับผู้ชายอาร์เจนตินาคนหนึ่ง หลังจากนั้นซีซีก็ได้มาที่สถาบันกวดวิชาออกฟอร์ด ซึ่งเป็นหลักสูตรการเชื่อมต่อการเรียนรู้ของมหาวิทยาลัย ในปี 2021 ซีซีก็ได้คบกับผู้ชายคนหนึ่ง เป็นชาวอังกฤษ เขาดูเป็นคนอารมณ์ดี และเป็นคนที่เต็มไปด้วยพลังและความซื่อตรง แต่ไม่นานทั้งสองก็เลิกกัน ในเดือนเมษายน ปี 2014 พวกเขาก็ได้เลิกกันเพราะเรื่องวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ทั้งสองนั้นเลิกกันได้ด้วยดี ดังนั้นเมื่อทั้งคู่เลิกกันแล้ว ก็ยังมีการติดต่อในฐานะเพื่อนกันอยู่ ในปี 2012 ซีซีได้เข้ามหาวิทยาลัยคาร์ดิฟ เมโทรโพลิเทน เธอเรียนคณะการจัดการการบริหารระหว่างประเทศ สาวน้อยซีซีวัย 20 ปี สูงแค่ 155 เซนติเมตร ในสายตาของเพื่อนๆ เธอนั้นดูตัวเล็กมาก แต่เธอกลับพูดภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส สเปน เธอสามารถพูดได้ 4 ภาษา ในสายตาของอาจารย์และเพื่อนๆ เธอเป็นคนเก่งมาก อาจารย์ได้บอกว่าเธอนั้นเป็นคนที่มีความสดใสและร่าเริง เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ใบหน้าของเธอก็เต็มไปด้วยรอยยิ้ม อาจารย์ฝ่ายบริหารได้พูดว่า เธอมักจะส่งการบ้านตรงเวลาเสมอ แถมเกรดก็ยังดีอีกต่างหาก เป็นนักเรียนดีเด่นคนหนึ่งเลย หลักสูตรปริญญาตรีของเวลมีระยะเวลา 3 ปี ในเดือนมิถุนายน 2016 ซีซีได้จบการศึกษา แถมยังสอบติดเพื่อเรียนต่อปริญญาโทอีกด้วย ในระดับปริญญาโทนั้น เธอเรียนคณะจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ เมื่อ 2 เดือนก่อนที่เธอจะจบปริญญาตรี ประมาณเดือนเมษายน ปี 2015 ซีซีเธอได้นัดเดทจากแอปหาคู่ รู้จักกับชายชาวอังกฤษคนหนึ่ง เขาชื่อว่าจอร์แดนแมทธิว รูปร่างสูงใหญ่ หน้าตาหล่อเหลา เมื่อซีซีได้เจอกับเขาแล้วนั้น ก็ตกหลุมรักเขาในทันที แม้ว่างานของแมทธิวนั้นจะเป็นเพียงแค่บาร์เทนเดอร์ ซึ่งอาจมีปัญหากับธุรกิจของเธอ ซึ่งซีซีนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไร เธอเริ่มที่จะเข้าหาเขาก่อน ให้ของที่มีราคาแพงมากมาย เมื่อแมทธิวเขาได้รู้จักซีซี ไม่นานเขาก็กลายเป็นคนที่ว่างงานเลย เมื่อพบกับซีซีและเงินของเธอ แมทธิวก็รีบที่น้อมรับเธอในทันที เมื่อทั้งสองคนตกลงที่จะเป็นแฟนกัน ก็เริ่มที่จะอยู่ร่วมกัน เพื่อช่วยแฟนหนุ่มที่กำลังตกงาน ซีซีจึงเป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด แถมยังมีการซื้อเสื้อผ้าให้แมทธิว รวมถึงของใช้ต่างๆ อีกทั้งยังมีการซื้อของขวัญให้กับแมทธิวอีกด้วย เธอยังพาเขาไปเที่ยวต่างประเทศ แม้กระทั่งซื้อรถให้กับเขา เมื่อแมทธิวไม่มีเงิน เขาก็แค่เอ่ยขอซีซีก็ได้แล้ว พวกเขาอยู่กันที่อพาร์ตเมนต์ในใจกลางเมืองคาร์ดิฟ เดือนสิงหาคม ปี 2015 เพราะว่าซีซีเธออยากได้ภาษาฝรั่งเศสในระดับที่ดี ทั้งสองเลยย้ายไปอยู่ที่ฝรั่งเศสเป็นเวลา 2 เดือน และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่แมทธิวได้มาต่างประเทศ เขาดีใจเป็นอย่างมาก เมื่อถึงเวลาที่มหาวิทยาลัยเปิดเรียน พวกเขาทั้งสองก็ย้ายกลับมาที่คาร์ดิฟ อยู่ห่างออกมาจากใจกลางเมือง และเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ไกลออกมาเพียงเล็กน้อย นี่ดูเหมือนว่าจะเป็นข้อเสนอที่ค่อนข้างแย่กว่าอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ใจกลางเมือง เพราะว่าซีซีเธอได้จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของแมทธิวไปหมด จนตอนนี้เธอแทบไม่เหลือเงินเท่าไหร่แล้ว เมื่อซีซีได้ทำการใช้จ่ายแบบนี้ แต่แมทธิวกลับดูถูกเธอ ทางบ้านของแมทธิวนั้นมีน้องชาย2คน น้องสาว3คน พ่อแม่ของเขาแยกทางกันตั้งแต่เขา10ขวบ หลังจากนั้นที่โรงเรียนของเขาก็ถูกเพื่อนแกล้งตลอด และเมื่อจบมัธยม แมทธิวก็เริ่มที่จะทำงาน เริ่มแรกก็ทำงานล้างจานที่ร้านอาหาร หลังจากนั้นก็มาทำร้านเหล้าบ้าง ร้านอาหารบ้าง นั่นเพราะว่าชอบศิลปะการต่อสู้ แมทธิวจึงเรียนวิชาคาราเต้ เขายังบอกกับตำรวจอีกว่า ตัวเองได้สายดำในคาราเต้อีกด้วย แถมยังเคยดูหนังเฉินหลง เริ่มเรียนหมัดงูด้วยตนเอง ต่อหน้าตำรวจ แมทธิวคือคนที่สนใจวัฒนธรรมจีน เพียงเพราะอยากที่จะรู้จักกับเด็กผู้หญิงจีนเพียงเท่านั้น หลังจากรู้จักกับซีซี เขาก็รักเธอมากขึ้น ยังคิดที่จะแต่งงานกับอีกฝ่ายอีกด้วย เมื่อซีซีได้กลับประเทศเพื่อที่จะไปเยี่ยมญาติ แมทธิวก็รู้สึกเป็นกังวลอย่างมาก เหมือนกับว่าเขากำลังจะสูญเสียเธอ อีกทั้งพวกเขายังคบกันตั้ง 16 เดือนแล้ว แต่ทะเลาะกันเพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้น แต่เรื่องเมื่อคืนนั้นที่เขาต้องลงมือกับเธอ เพราะว่าซีซีกำลังเล่น Tinder คุยกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเบน เขาเลยคิดว่าเธอกำลังนอกใจเขา แถมเขาก็ยังดื่มมามากอีกด้วย ดังนั้นจึงไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เมื่อได้ตรวจสอบแล้วนั้น ตำรวจได้พบว่าในโทรศัพท์ของซีซีนั้นไม่มีแอป Tinder นี้อยู่เลย แถมยังไม่เคยมีผู้ชายที่ชื่อว่าเบนอีกด้วย แมทธิวและซีซีในเดือนเมษายน 2015 เริ่มที่จะอยู่ด้วยกัน แต่ในเดือนมีนาคม 2016 เขาทั้งสองเริ่มที่จะทะเลาะกันบ่อยขึ้น ซีซีจากคนที่ร่าเริงสดใส กลับกลายเป็นคนเก็บตัว เมื่อก่อนเธอชอบเสื้อผ้าแบรนด์เนม ก็กลับไม่สนใจ แถมเธอยังไม่แต่งหน้าอีก เมื่อก่อนก็ยังมีการติดต่อกับแฟนเก่าอยู่บ้าง แต่ตอนนี้กลับขาดการติดต่อไป เมื่อเริ่มเรียนปริญญาโท การเรียนของเธอดูแย่ลงมาก มักจะส่งการบ้านไม่ตรงเวลา ในที่สุดเธอก็ถูกพักการเรียน อาจารย์พูดว่าเขารู้สึกว่าซีซีนั้นไม่เหมือนเดิม ตำรวจได้ค้นหาประวัติการแชทระหว่างซีซีและแมทธิว พบว่าตั้งแต่เดือนมีนาคม 2016 แมทธิวเริ่มที่จะดูถูกซีซี ทางเพื่อนบ้านบอกว่าเขามักจะได้ยินคู่รักของทั้งสองคนโดนี้ว่ามีเสียงร้องลั่น และเสียงร้องไห้ของผู้หญิง ซีซีได้บอกกับเพื่อนของเธอว่า แฟนของเธอนั้นชอบควบคุมเป็นอันมาก และรู้สึกถึงปัญหา หลังจากนั้นซีซีก็ได้แต่งหน้าหนาขึ้นเพื่อที่จะปกปิดรอยพวกนั้น เดือนพฤษภาคม 2016 ซีซีได้เจอกับพี่ชายของเธอ บีเจอซุน บีเจอซุนได้มองว่าน้องสาวของตัวเองนั้น ไม่เพียงแค่ผอมลงเท่านั้น แถมรอบดวงตายังมีรอยคล้ำอีกด้วย ถึงแม้จะแต่งหน้าก็ไม่สามารถปกปิดได้มิด มันเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ แต่เพราะซีซีไม่อยากที่จะให้พี่ชายเป็นห่วง ก็เลยพูดแค่ว่าเรียนหนักแถมกดดันเลยเหนื่อย เลยทำให้เกิดรอยรอบดวงตา วันที่ 18 สิงหาคม ก็คือวันที่เกิดเหตุ ซีซีได้นัดกับเพื่อนๆที่จะไปเที่ยวเล่น เมื่อเวลาเที่ยงคืน เธอมาจากลอนดอนถึงคาร์ดิฟ เธอโทรหาแมทธิวให้เขามารับเธอที่สถานีกลาง แกรนด์เซ็นทรัล แมทธิวเขาโกรธมาก รู้สึกว่าซีซีจะไม่นึกถึงเขาบ้างเลย ทั้งดึกดื่นมากแล้วก็ยังให้เขาไปรับเธออีก ตามทางทั้งสองคนก็เริ่มที่จะทะเลาะกันอีก และเมื่อทั้งสองกลับมาถึงบ้าน กลับเป็นซีซีที่ต้องพบกับฝันร้าย เมื่อเจอกับหลักฐานมากมาย แมทธิวจึงยอมจำนนว่าเขาได้ทำร้ายซีซีจริง นั้นเพราะว่าเขาเป็นโรคสมาธิสั้น นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาคลั่งอยู่เสมอ และจิตแพทย์จึงได้มาทำการทดสอบเขา ก็พบว่าเขานั้นไม่ได้เป็นโรคสมาธิสั้น และนี่คือคำให้การของแมทธิว
After the big me and Cece had an argument, it wasn't even that big. I did throw her onto the sofa once, but that was because I wanted to ask her when she come into the living room to grab a packet of fags to have them. She said that she wanted one. I said, this really isn't the time right now to be sitting down and having a cigarette. And I said, I want to talk about this. <clears throat> Which is then when I pushed her onto the sofa. But then <clears throat> it wasn't very long at all before I asked her what she was doing. She would not, where she had been today and who she was with, and she just would not tell me. So I grabbed her by the front of her t-shirt with two hands. I
เรื่องราวผ่านไปแล้วครึ่งปี เดือนกุมภาพันธ์ 2017 แมทธิวถูกจำคุกตลอดชีวิต ไม่มีโอกาสได้แก้ต่างจนกว่าจะครบ 18 ปี หลังจากเรื่องราวได้ถูกถ่ายทอดออกมานั้น ก็ได้มีการถกเถียงกันเป็นอย่างมาก และมีผู้คนมากมายที่เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วจะมีวัยรุ่นคนอื่นที่พฤติกรรมเลวร้ายแบบเขาไหม ไม่มีผู้ชายคนอื่นแล้วหรอ เมื่อดูสถานะของซีซีใน Facebook แล้วก็จะทราบสาเหตุ ซีซีมักจะโพสต์รูปมากมาย เธอมักจะปิดปากไว้เสมอ และมีภาพที่มีรอยยิ้มของเธอหลุดออกมา นั่นหมายถึงว่า คนที่ไม่มั่นใจในตนเอง ในตอนที่เธออายุได้ 15 ปี พ่อแม่เลือกให้เธอมาเรียนต่างประเทศ แต่สำหรับเด็กแบบเธอแล้ว สภาพที่เต็มไปด้วยคนแปลกหน้า และแรงกดดันมากมาย นี่อาจทำให้เกิด จิตใจที่ขาดการได้พึ่งพาใครแบบซีซี ในเดือนพฤศจิกายน 2011 ซีซีเธอเคยอัพสถานะว่าฉันเป็นโศกนาฏกรรม หลังจากนั้นก็โพสต์อีกว่า เอาฉันออกไปจากโลกใบนี้เถอะ มีเพื่อนบางคนก็เข้ามาถามว่าเธอเป็นอะไร เธอก็บอกว่าไม่มีอะไร แค่พ่อแม่ของเธอมากดดันเธอเท่านั้น แค่ทนไม่ค่อยได้ 2 วันหลังจากนั้นก็โพสต์อีก ว่าตัวเองนั้นคือผู้แพ้ สามารถคิดได้ว่าซีซีนั้น คิดว่าตัวเองนั้นไม่ดีพอ บวกกับแฟนเก่าทั้งสองคนของเธอ ที่เลิกกับเธอไปนั้น ยิ่งทำให้เธอรู้สึกแย่เป็นมาก ซีซีนั้นไม่ใช่คนที่ทุกคนมองว่าสวย ไม่ได้มีจมูกโด่งคางแหลม ไม่ค่อยสูง รูปร่างอวบ เธอนั้นได้ลดน้ำหนักมาถึง 8 ปีแล้ว แต่ก็ยังอ้วนอยู่ เธอต้องมองว่ามันคือความสำเร็จที่ว่า เธอก็แค่อวบเพียงเล็กน้อย เพื่อไม่ให้รู้สึกท้อแท้ แถมเธอยังไม่ได้มีพ่อแม่อยู่กับเธอ ที่คอยดูแลเธอ ในด้านที่ไม่ดีของตน ในสังคมยุโรปกลับยินดี และได้เห็นสิ่งที่สดใสของผู้คนอีกด้าน ดังนั้นภาพนอกของเธอมักจะแสดงถึงการเป็นคนที่ร่าเริง แถมยังไม่เคยมีปัญหาใดๆ เมื่อซีซีได้รู้จักกับแมทธิว จึงได้รู้สึกชอบในหน้าตาและความหล่อเหลาของเขา นี่คือสิ่งที่เธอขาด แต่เมื่อเผชิญกับแมทธิว ทั้งที่เขาดูถูกและควบคุมเธอ เธอก็ไม่คิดที่จะบอกใครเลย นั้นทำให้ไม่มีใครมาบอกเธอ นี่คือชีวิตวัยรุ่นของเด็กสาวคนหนึ่ง ความสัมพันธ์เป็นยังไง ถึงจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี เป็นแฟนยังไง ถึงจะคุ้มค่าสิ่งที่ต้องเสียไป เมื่อมองในมุมแมทธิวแล้วนั้น ก็ควรที่จะต้องอดทนและยอมอยู่อย่างเสมอ ไม่เพียงแค่จะแลกกับความเคารพและความรักไม่ได้เท่านั้น ยังต้องพบกับความผิดหวังที่จะเกิดขึ้น โอเคค่ะ วันนี้เราขอจบรายการเพียงเท่านี้ พวกคุณคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงควรจะเป็นยังไง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ หากชอบรายการนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย